มีเทคนิควิธีการดูแลผิวยังไงคะ
ค่ะ ก็จริงๆเนี่ยดูแลทั่วไปเลยค่ะ ก็พักผ่อนให้เพียงพอ แต่อันนี้ถ่ายละครเราก็อาจจะพักผ่อนน้อย ก็ดื่มน้ำเยอะๆค่ะ ออกกำลังกายก็ช่วยให้ผิวเราเนี่ยดูกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นได้ แต่ว่าทำงานแบบเราเนี่ยแค่นี้คงไม่พอค่ะ ก็ต้องมีตัวบำรุงช่วยผลิตภัณฑ์ช่วยที่ทำให้บำรุงผิวเรามากยิ่งขึ้นนะคะ
ผิวสดใสขึ้นใช่ไหมคะเพราะว่าเวลาถ่ายละครเนี่ยจะใช้แบบว่าเวลาค่อนข้างที่จะนานมากบางทีถึงเช้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ นานมากค่ะ บางทีไม่ได้นอนด้วยนะคะ
ไม่ได้นอนเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
เมื่อไหร่ครับเมื่อไหร่
ค่ะ
เมื่อไหร่ไม่ได้นอนที่ถ่ายตอนเช้า
ก็ ใช่ที่ถ่ายยันเช้า เอาพี่อ๋อมไม่นอนนะคะแอบไปนอนตอนไหน
ไม่มี
เอาเปรียบน้องตลอดไม่ได้แอบนอนเลยนะ
ใครกันแน่ที่แอบนอน ไม่ได้แอบนอนนอนให้เห็นเลยนะครับ
นอนให้เห็นเลยใช่ไหมคะ
นอนให้เห็นเลย
นอนได้เห็น ค่ะ ก็จะมีอย่างนั้นทำให้เราต้องแบบว่ามีตัวช่วยเพื่อบำรุงผิวตัวเองให้แบบว่าดียิ่งขึ้นค่ะ เพราะว่าแต่ละวันเนี่ยเราถ่ายละครก็มีทั้งแดดทั้งฝนบ้าง มีทั้งแมลงทั้งหลายอย่างเลยค่ะฉันก็ใช่ค่ะนอนน้อย
นอนน้อยมีปัญหาผิวแห้งมีอะไรแบบนี้บ้างป่ะ
มีค่ะผิวแห้งผิวแห้งนี่คือปกติเป็นคนผิวแห้งอยู่แล้วด้วยผิวแพ้ง่าย แล้วก็ตัวการสำคัญเลยถ้านอนน้อยเนี่ยสิวขึ้นค่ะ
สิวขึ้นใช่ไหมคะแล้วแบบนี้มีวิธีการแก้ไข
ใช่ค่ะ ใช่ไหมคะพี่อ๋อม
ดูแลยังไงบ้าง
ใช่ไหมคะพี่อ๋อมสิวขึ้น
ไม่มี
แสดงว่าต้องมี
อ๋อหน้าใส
คือไม่คือตอนนี้เราพักผ่อนกันเพียงพอแล้วไงครับ
อะไรสักอย่างถ้าสิวขึ้น
อ๋อ
ช่วงที่เรานอนน้อยเนี่ยอาจจะมีสิวบ้างเป็นเรื่องธรรมดา
มันก็จะมีบ้างค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วแบบว่ามีใช้ตัวผลิตภัณฑ์อะไรบ้างหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ ก็อันนี้เลยที่ฉันเป็นพรีเซนเตอร์ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าตอนแรกเนี่ยไม่เชื่อ
ค่ะ
ว่าใช้แล้วจะได้ผลจริง เพราะว่าอย่างที่บอกว่าฉันเป็นคนผิวแพ้ง่ายมากค่ะ เราก็เลยต้องลองใช้ก่อนว่าเราใช้ได้ไหม แล้วตัว Snail White เนี่ยคือใช้ได้จริง เพราะว่าเขาทำมาเพื่อผิวแพ้ง่ายโดยเฉพาะเลยค่ะ แล้วก็ส่วนที่เขาส่วนผสมอะค่ะสกัดมาจากธรรมชาติจริง ๆ ก็เลยเหมาะสำหรับผิวแพ้ง่ายด้วย แล้วก็สำหรับคนที่ผิวดีอยู่แล้วนะคะ ก็จะช่วยให้ผิวดียิ่งขึ้นค่ะ ผิวขาวใสยิ่งขึ้นด้วย แล้วก็สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสิวเนี่ยก็ใช้ได้ด้วยค่ะ
ค่ะโอ้โหเรียกว่าดูแลผิวกันไปนะคะแต่พี่อ๋อมคะ
ค่ะ
ครับ
วันนี้อยากจะทราบสักนิดหนึ่งค่ะว่าพี่อ๋อมเนี่ยชอบผู้หญิงแบบไหนบ้างขาวใส
ครับ สำหรับผมนะครับใช่
หมวย
ผมชอบออกแนวเกาหลีเกาหลีหน่อยครับ
อึม เกาหลีเลยใช่ไหมคะแบบนี้เลย
ใช่ คือไม่ชอบแต่งหน้าเยอะนะครับแต่งหน้าบางๆแล้วก็ออกมาจากข้างในเป็นธรรมชาติอย่างนี้ครับ
ค่ะ
เราต้องบินไปหาถึงเกาหลีเลยไหมเนี่ย
อืม
ผมว่าที่นี่ก็มีเยอะนะครับอย่างข้างๆผมก็ได้อยู่นี่น้องฉัตรเลย
ก็อย่างข้างๆ เน้นมาก
แต่สงสัยว่าจะมีเจ้าของแล้ว
นั่นน่ะสิร้องเพลงเก่งด้วยนะ
ใช่ไหมฮะ
คะ
ร้องเพลงเก่งด้วยเหรอคะ
ใช่
อ่ะลองสักนิดได้ไหมคะ
ไม่ใช่น้องฉัตรร้องเพลงเก่งค่ะคนใกล้ชิดน้องฉัตรร้องเพลงเก่ง
อ๋อนึกว่า อ๋อ เอ๊ะใครอ่ะ ไม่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 บอกด้วยที่แบบว่าสายหน้าด้วยแล้วพี่อ๋อมนะคะ
เอ้ยของผมข้ามไปแล้วนะเมื่อกี้ใช่ใช่ครับ
ข้ามไปแล้วจะแอบ
ไม่ถามฉันแล้วก็ถามพี่อ๋อมด้วยสิ
ไม่เกี่ยวอะไรครับเรา
ไม่เอาด้วย
ถามไปแล้วไง
อ่
อ๋
เขา
า
ใช่
บอกไปแล้วว่าเป็นเพื่อน
อ
เป็นเพื่อน
ครับผมแต่เราข้ามไปแล้ว
อนาคตไม่แน่
อ๋อ
ไม่มี
เดี๋ยวเราต้องมารอลุ้นกันใช่ไหมคะต้องรอลุ้นกันว่ามันจะเป็นแบบไหนต่อไป นะคะสำหรับกิจกรรมของเราในครั้งนี้นะคะก็เรียกว่านะคะต้องดูแลผิวด้วยนะคะด้วยผลิตภัณฑ์ดีๆวันนี้นะคะ
แม่ไปแล้ว
ให้พูดงานวันนี้เฉยๆ
เลย
อ๋อ ค่ะฉัตรนะคะก็วันนี้ฉัตรก็มางาน Snail White ค่ะก็ ฝากทุกคนด้วยแล้วกันนะคะสำหรับพรีเซนเตอร์ตัวใหม่ของฉัตรนะคะก็ Snail White นะคะ ตบแล้วใสใช้แล้วตึง นะคะเป็นครีมหอยทากก็ อย่าลืมนะคะใช้หอยทากดีค่ะ <laughs> อย่าลืมซื้อนะคะใช้แล้วก็ผิวขาวแบบสาวเกาหลีแล้วก็ สำหรับผิวแพ้ง่าย สำหรับคนมีสิวนะคะใช้ได้นะคะฝากครีมหอยไว้ด้วยค่ะ อย่าลืมซื้อนะคะแล้วก็วันนี้ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะคะที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะก็ถึงแม้ว่าจะมีทั้งฉัตรแล้วก็พี่อ๋อมนะคะที่มาร่วมงานนะคะก็ขอบคุณแฟนคลับฉัตรพี่อ๋อมแล้วก็ขอบคุณ คลับมิวด้วยนะคะพี่มิว <laughs> ที่มาร่วมงานวันนี้นะคะแล้วก็ขอขอบคุณแฟนคลับทุกคนด้วยนะคะที่มาร่วมงานก็วันนี้ก็น่ารักทุกคนเลยค่ะอย่าลืมนะคะ ซื้อครีมหอยด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปหมู่เลยค่ะถ่ายรูปหมู่เร็วๆเลยค่ะ รูปหมู่เลยค่ะเข้าไปเลยค่ะ เข้าไปเลยอ่ะ
Jeg har lest om motherfuckerne. De galne motherfuckerne.
ฮะ
Det er en stil jeg godt kan ha.
ก็ คลิกกำลังอัดคลิปอยู่พี่อ่ะ
Jeg står her som en halvfeit gud. Arbeider jeg stille ut. Dasher må ned et strø gråsår. Men signaturen min er på. Verden vil betas, juggel er blitt stas. Folket vil ikke dras mot det som står.
Mellom strøkene. Jeg svarer den som spør, allting er som før. Der er alltid plass til en pose. Jeg har lest om alle rockerne. De galne motherfuckerne. Det er en stil en godt kan ha. Stylisten min syns jeg kler det bra. Verden vil betas, juggel er blitt stas. Folket vil ikke dras mot det som står mellom rillene. Jeg svarer den som spør, allting er som før. Der er